วันนี้มารีวิวนี่นะ VITA X ทู JELLY วิตามิน boost ผิวนะ ใครอยากกินนะไปซื้อกันได้นะ แต่ซื้อที่ไหนไม่รู้ เพื่อนๆจำหน้าตาไว้นี่ หนึ่งกล่องห้าซองสองร้อยเก้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทสองกล่องสิบซองห้าร้อยแปดสิบสามกล่องสิบห้าซองแปดร้อยเจ็ดสิบส่งฟรีนะครับสิบสองกล่อง หกสิบซองสองพันห้าร้อยยี่สิบส่งฟรี ใครไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ แค่ดูผมก็รู้สึกดีใจแล้ว วันนี้ผมมาแนะนำให้เพื่อนได้ได้ฟังกันนะ สินค้าตัวเนี้ย เป็นเจลลี่ boost ผิวนะ ผมเนี่ยได้กินตั้งแต่ตัวทดลองเลยนะ โคตรอร่อยเลย แทบไม่อยากกินข้าวเลยตอนเนี้ย รู้สึกแบบ พอว่างปุ๊บก็กินนะเนี่ย แต่เจ้าของบอกว่าให้ผมกินแค่วันละหนึ่งถึงสองซองพอนะ นี่ ไม่มีตะกร้านะครับผม ช่วงนี้ทำตะกร้าหายนะฮะ โดน TikTok แบนนะครับ ตะกร้าหายแล้ว แม่งเอ้ยวันนี้กี่ชิ้นเนี่ย เพื่อนๆ มันอร่อยจริงๆนะ คุณไม่ต้องไปชงไม่ต้องไปอะไรนะ แตะซองดึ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 งอย่างเงี้ย อืม อร่อย แต่ผมขอบอกก่อนนะว่า คนท้องผมอะ ไม่ชอบอะไรที่ไม่ชัวร์ ต้องชัวร์ก่อนเนี่ยคนที่ท้องให้นมบุตรนะครับ ยังไม่ควรทานนะครับผม สินค้าพร้อมส่งนะครับ คุณไปดูโปรโมชั่นเพื่อนๆได้รู้จักก่อนใครเนี่ย แล้วก็แนะนำให้ทานนะครับ คนที่อายุ สิบห้าปีขึ้นไป ทานได้ อร่อยจริงๆนี่ VITA X ทู JELLY วิตามิน boost ผิว และผู้ที่มีโรคประจำตัวทุกชนิดนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะ ดูดีปะล่ะผมอ่ะ ใครที่สนใจนะ สามารถซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลย ผ่านแอดแท็กนี่ VITA X ทู JELLY VITA X ทู JELLY นั่นแหละ มาร้องเพลงหน่อย ใครขอเพลงมาหน่อยเลย เนี่ยเจอคืนอย่างนี้ทำไงผมถามหน่อย